รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เงินมึงบ่หลายพ่อน่ะ มึงบ่มีสิทธิ์ค้าน บ่มีสิทธิ์เมื่อยบ่มีสิทธิ์ท้ออย่าแสดง มีสิทธิ์อย่างเดียวคือ หาเงิน จบ
อาจะโอโอ จะโอโออีกละ ไอ้ยา จะเอากุ้งก็เข้าทำแล้วจักไงแท้ว่าเด้ โอ้ โอ้เที่ยงนี้อากาศเริ่ม ร้อนแล้วเนาะ เชียงใหม่นี้ก็ ช่วงเช้าจะยังหนาวอยู่นะครับแล้วก็กลางวันเนี่ย อากาศก็จะเริ่มร้อนอบอ้าว ร้อนอบอ้าวเลยครับ โอ้ ไอตัวนี้มันก็เลยลงเล่นน้ำปิงหน่อยหนึ่ง วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ส่งท้ายปีเก่า เอาต้นพันธุ์ผักกาดมานะครับ ผักกับลาบอีกแล้วครับผม สวัสดีนะครับ ช่วง ตอน เช้าๆนะครับ ตามคอนเซปต์ ของร้านเนาะร้านไอ้นะครับ ร้านลาบโหดซาเถื่อนนะครับ บายครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ วันนี้ ออกมาแล้วก็เลยแวะดู อันที่เขา มาก็กล้าไว้นะครับ อันนี้ห้อง เห็นกันหรือเปล่า อันนี้เป็นใบโปร่งฟ้านะครับ ใบโปร่งฟ้านี่ จะหอมๆนะครับรสชาติเย็นๆเหมือนมิ้นท์นะครับเหมือนมิ้นท์เลย อันนี้ครับเป็นผักกับลาบที่เสาะหา เอาไป ติดบ้านไว้นะครับอันนี้มาขอต้นที่บ้านไอ้บอลนะครับเขากรอบแล้วนี้หักออกแล้วนะ หักออกแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปปลูกได้แล้ว ปลูกได้แล้วปลูกได้แล้วนะครับ เสียงดังแครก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  แครกสามนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้เราไป ส่งพริกลาบเนาะวางพริกลาบที่ร้าน ไรหน้าวังสิงคำ พริกมาตั้งน้ำซุปเสร็จแล้วก็ ก็เป็นการ ตามตามเวลากรอบครับ ลงเอาป่าเสร็จแล้วก็วันนี้เราก็มาออกตัวหาอันนี้นะครับ อันนี้ผักกับลาบ ในตำนานแห่งอย่างหนึ่งนะครับอันนี้กับลาบหมูกับลำนะครับ ผักเนี่ย ผักอย่างก็ไอ้ลิ้นฟาน ผักลิ้นฟานนะครับ นี่ครับ ต้นใบลิ้นฟานนะครับ เดี๋ยวเราขอ ลูกพี่เขาละแล้วเราก็จะเอาไป ครับ ถอนไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเครือมันอันนี้เนาะ จักเอาไป ลิ้นฟานนะครับเผาขยายพันธุ์นะครับ สะสมพระกับลาบให้มันครบ ที่ร้าน ลาบโหด นะครับไอ้ร้าน ลาบนะครับร้านซ่านะครับ ลาบโหดลาบโหดนะครับร้านไอ้นงนะครับตำหนัก ขอบคุณนะครับพี่
ครับครับ
Stop.